นะโมตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ตามตำรับเรียนรู้ ไหว้ ครู ก่อนขอย่อก่อนประนมก้มเกศา ต่างดอกไม้ธูปเทียนและมา รา ที่เรียนมาจนครบจบทางก่อน ทั้งคู่สอนคู่หัดได้จัดสรร เคารพท่านทุกครั้ง ที่สั่งสอน ทั้งคู่พักรักจำกล่าวคำวอน โรขอพรเพียงพำจง อภัย ตามแนวทางทางที่ได้ภาคเพียรได้เรียนหัด สารพัดสิยาได้อาศัยเอ อักขระเลขยันภาษา ไทยน้อมกราบไหว้น้อมนบครบทุกองค์ ทั้งเวทมนต์คาถาไสยศาสตร์ที่สามารถเรียนมาตามประสงค์ ไว้ทั่วไปไม่จำเพาะและเจาะจง น้อมจำนงรำลึกนึกถึง คุณ พราหมณ์เข้าขออัญเชิญครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลายเทพไทยเทวาเจ้าทั้งหลายทั้งปวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงท่านเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าถ้ำท่านเจ้าของที่ทั้งหลายบรรพชนแก่เก่าก่อนขออัญเชิญมาร่วมในพิธีกรรมในครั้งนี้ขอพระองค์ท่านทั้งหลายทรงได้ร่วมอนุโมทนารับประสิทธิ์ประสาทพรชัยมงคลทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายที่อยู่ในมณฑลพิธีนี้ด้วยเถิด
คิดว่าเป็น